สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเย็นนะคะ เย็นวันศุกร์ค่ะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ ฝนไม่ตกเนาะ ก็เป็นวันที่ส่งท้ายสัปดาห์ของหลายๆท่านนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ที่ดิน แบ่งขายที่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ หรือโรงเรียน GIS บ้านฉางนั่นเองนะคะ พอดีวันนี้เรามีโอกาสได้ดูข่าวนะคะ ก็ไปเจอข่าวหนึ่งขึ้นมานะคะ ที่บอกว่า ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเป็นจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะบ้านเดี่ยวที่อยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติอะค่ะเป็นที่นิยมแล้วก็ขายดีมีความเติบโตขึ้นเป็นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ วันนี้ก็เลยมีเรื่องมาเล่าพอดีเลยนะคะ ว่า มันทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น แล้วก็มันเป็นจริงไหมในพื้นที่ไหนนะคะ ซึ่ง ในเรื่องของโรงเรียนนานาชาตินะคะก็จะเป็นปัจจุบันเราก็จะสังเกตว่าหรือเราก็จะเห็นว่าในเขต จังหวัดระยองนะคะโรงเรียนนานาชาติก็มีขึ้นหลายที่เลยนะคะไม่ใช่เฉพาะในเขตบ้านฉางไม่ใช่เฉพาะในบ้านฉางเนาะถ้าปัจจุบันนะถ้าเราขับรถไปทางบ้านค่ายเราก็จะเห็นโรงเรียนนานาชาติเกิดขึ้นมาใหม่อีก2ที่นะคะซึ่งเราก็เพิ่งเข้าใจว่าโอเคโรงเรียนนานาชาติเนี่ยแม้ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแฟรนไชส์นะคะที่เขามาเปิดแต่โอเคเขาก็อาจจะมองเห็นศักยภาพของ ในพื้นที่ในระยองที่เหมาะที่จะทำโรงเรียนนานาชาตินะคะเพราะว่าด้วยการศึกษามันเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นรากฐานของบุตรหลานของเราอะเนาะหรือไม่ก็มองอีกมุมนึงก็คือเป็นรากฐานของการดำเนินชีวิตในต่อไปในภายภาคหน้าเนาะก็เลยทำให้แบบว่าโรงเรียนเนี่ย มีเริ่มเข้ามาตั้ง มากขึ้นโรงเรียนนานาชาตินะคะมากขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ เราได้ภาษามากขึ้นด้วยอันนี้มองในมุมง่ายๆนะคะแต่คราวนี้เนี่ยค่ะพอมีโรงเรียนนานาชาติเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่จะตามมาเนี่ยมันก็จะมีหลายๆอย่างเนาะเราเลยเรียกว่าเป็นธุรกิจเสริมหรือว่าเป็นสิ่งที่มันเป็นผลพวงหรือเป็นผลพลอยได้จากการที่มีโรงเรียนนานาชาติเกิดขึ้นเนาะสิ่งแรกเลยก็คือว่าพอมีโรงเรียนเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนละค่ะในรอบๆโรงเรียนเนี่ยก็จะต้องมีที่พักอาศัยมีร้านค้าต่างๆเนาะซึ่งที่พักอาศัยที่เกิดขึ้นในรอบๆโรงเรียนนะคะนอกจากว่าจะรองรับกับบุคลากรที่ทำงานอยู่ในโรงเรียนแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะมองข้ามไม่ได้ก็คือเป็นบ้านสำหรับให้ผู้ปกครองค่ะจับจองเอาไว้ในกรณีในบางกรณีนะคะที่ผู้ปกครองบางรายหรือผู้ปกครอง โดยส่วนใหญ่ก็แล้วแต่นะคะที่แบบว่าอาจจะมีถิ่นฐานอยู่ไกลแต่ว่าอยากจะให้ลูกของตัวเองอะค่ะมีบ้านพักอาศัยอยู่ใกล้โรงเรียนเนาะแล้วก็เลยแบบว่าโอเคพื้นที่ที่ใกล้โรงเรียนที่สุดก็จะเป็นพื้นที่ที่ เป็นเป้าหมายในการที่จะจับจองสำหรับให้ ประหยัดเวลาในการที่จะมาส่งบุตรหลานนะคะนี่คือในเรื่องของ พื้นที่บริเวณรอบๆโรงเรียนเลยเป็นที่จับจองนะคะและประจวบเหมาะกับปัจจุบันนะคะ ตามข่าวนะคะก็บอกว่า โรงเรียนนานาชาติในเขตกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยเป็นที่สนใจของชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นชาวจีนหรือชาวญี่ปุ่นก็แล้วแต่นะคะทำให้พอชาวจีนชาวญี่ปุ่นส่งลูกมาเรียนที่โรงเรียนนานาชาติเสร็จแล้วเนี่ยบ้านในบริเวณรอบๆของโรงเรียนก็จะเป็นที่จับจองก็จะเป็นที่สนใจก็จะเป็นที่แบบว่า ถูกแบบขายง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เลยทำให้ บ้านเดี่ยวหรือว่า เป็นคอนโดก็แล้วแต่รอบๆโรงเรียนนานาชาติอะค่ะขายได้เร็วขายได้ไวแล้วก็เป็นที่ต้องการมากมันก็ส่งผลมายังโรงเรียนนานาชาติหลายๆแห่งตามต่างจังหวัดด้วยเช่นเดียวกันนะคะแม้ว่าจำนวนนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนานาชาติมันอาจจะไม่เยอะหรือไม่ก็จำนวนบุคลากรที่อยู่ในโรงเรียนก็ไม่เยอะแต่ อย่าลืมว่า ใครที่มีกำลังที่จะส่งบุตรหลานเข้าไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติอะค่ะก็จะต้องมีรายได้หรือเรียกว่า มีความสามารถในการรองรับค่าใช้จ่ายส่วนนั้นระดับหนึ่งดังนั้นนะคะพอเขามีความสามารถในการจ่ายค่าใช้จ่ายเหล่านั้นเขาก็ย่อมมองหาความสบายหรือความสะดวกในการที่จะมีที่พักอาศัยที่อยู่ใกล้โรงเรียนมันเลยเป็นที่มาค่ะว่าในพื้นที่รอบๆโรงเรียนนะคะก็จะเป็นที่ จับจองหรือจับต้องหรือที่ต้องการของโครงการใหญ่ๆในการที่จะสร้างบ้านหรูหรือสร้างบ้านเดี่ยวสำหรับให้ผู้ปกครองจับจองนะคะซึ่งในเขตอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือในเมืองใกล้เคียงนะคะก็จะเป็นแบบนั้นแม้กระทั่งศรีราชาหรือพัทยาก็จะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันแต่ว่าอย่างในเขต บ้านฉางเองถ้าเรามองกันดีๆนะคะ พื้นที่ที่เป็น หมู่บ้านหลักๆแล้วนะไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านใน Eastern Star หมู่บ้านเดอะปาล์มหรือว่าหมู่บ้านในเอซิโร่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเทียบสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ในนั้นในการเป็นเจ้าของบ้านโดยส่วนใหญ่บุตรหลานของคนที่อยู่อาศัยอยู่เหล่านั้นก็จะถูกส่งมาเรียนที่โรงเรียน GIS บ้านฉางหรือโรงเรียนนานาชาติหรือโรงเรียนสองภาษานี่เองนะคะเพราะว่า1คือใกล้2ก็คือมีศักยภาพในการที่จะ สอนบุตรหลานให้ได้สองภาษาประมาณนี้นะคะซึ่งเราก็มองอย่างนั้นเนาะทำให้ ข่าวนี้มันเกิดข่าวที่เกิดขึ้นเราก็มองย้อนกลับมายัง มองย้อนกลับมายังพื้นที่บ้านฉางค่ะว่ามันเป็นนั้นจริงไหมซึ่งถ้าเราในมุมที่เราเป็นคนพัฒนาที่ดินหรือเราเลือกที่ดินแปลงนี้มาเพื่อจะมาแบ่งแปลงขายอะค่ะจุดประสงค์แรกจริงๆอะเราก็มองโรงเรียนนะคะเป็นจุดหลักมองโรงเรียนเป็นจุดเด่นในการที่เราจะใช้เป็นจุดขายสำหรับที่ดินแปลงนี้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือเรียนตามตรงเพราะว่าเรามองว่าหนึ่งก็คือว่า เมื่อมีนักเรียนมาเรียนที่นั่นหรือมีผู้ปกครองมาส่งบุตรหลานที่นั่นเยอะขึ้นนะคะย่อมทำให้ผู้ปกครองอะค่ะหลายๆท่านนะคะมองหาที่พักอาศัยที่อยู่ใกล้โรงเรียนแต่แน่นอนละค่ะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าโอเค พอเราเจอปุ๊บเราจะซื้อแล้วเราจะสร้างมันก็ไม่เชิงอย่างนั้นเนาะมันก็ต้องอาศัยหลายๆปัจจัยอย่างผู้ปกครองบางท่านอาจจะไม่สะดวกที่จะต้องเอาที่ดินมาเพื่อจะสร้างเองเพื่อจะยื่นแบบก่อสร้างเพื่อจะมาคุม ช่างเองในการก่อสร้างบางท่านก็ไม่เหมาะแล้วก็ไม่มีเวลาขนาดนั้นบางท่านก็เลยอาจจะไปมองโอเคบ้านในหมู่บ้าน อีเทิร์นในอีเทิร์นสตาร์ค่ะที่เป็นบ้านจัดสรรโครงการในบ้านจัดสรรเพื่อจะแบบว่าง่ายในการที่จะมาส่งบุตรหลานเพราะว่าในพื้นที่ในสนามกอล์ฟอีเทิร์นสตาร์ค่ะจะมีถนนเชื่อมโยงกับโรงเรียนอยู่แล้วนะคะทำให้จะสังเกตว่าถ้าเรามาช่วงเย็น 3:30 4 โมงอะค่ะเส้นบ้านฉางเส้นพลาค่ะก็จะเต็มไปด้วยรถ ที่จะมารับบุตรหลานในโรงเรียนนะคะเราก็มองว่าความสามารถหรือศักยภาพในการเติบโตของหมู่บ้านในรอบๆโรงเรียนนะคะก็ยังคงมีเยอะนะคะแม้ว่า อาจจะมองว่ามันดูช้าไปการเติบโตการเจริญของเมืองการขยายของเมืองมันดูช้าแต่ถ้าเรามองลึกๆแล้วเราจะเห็นว่า เราเข้าไปตามตรอกซอกซอยต่างๆก็จะเริ่มมีหมู่บ้านเกิดขึ้นก็จะเริ่มมีการสร้างบ้านเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าแน่นอนละมันอาจจะไม่ทันใจเนาะแต่เพียงแต่ว่ามันก็มีเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้เรามองว่าในศักยภาพของบ้านฉางซึ่งเรามีโรงเรียน อินเตอร์เรียกโรงเรียนอินเตอร์แล้วกันนะคะหรือโรงเรียนนานาชาติอยู่2ที่ก็จะมีที่โรงเรียน GIS ซึ่งอยู่ในซอยนี้ค่ะถนนหน้าโครงการเราขับไปแค่ประมาณ2นาทีก็เจอหลังโรงเรียนแล้วนะคะแล้วอีกที่หนึ่งก็คืออยู่ที่สนามกอล์ฟเซนต์แอนดรูก็จะมีโรงเรียนนานาชาติเช่นเดียวกันค่ะซึ่ง เราก็ไม่มั่นใจค่ะว่าท่านผู้ปกครองค่ะชอบฝั่งไหนมากกว่าบางท่านอยู่ในโซนนี้ก็โอเคมาส่งบุตรหลานที่โรงเรียนนี้ก็จะง่ายกว่าหรือบางท่านอยู่อาจจะอยู่ในตัวเมืองระยองอะค่ะเดินทางไปตรงสนามกอล์ฟสนามกอล์ฟเซนต์แอนดรูก็อาจจะสะดวกกว่าเพราะถนนมันกว้างกว่าก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะคะแต่เรามองว่าในศักยภาพของพื้นที่ในบริเวณใกล้เคียงโรงเรียนรัศมี3กิโล5กิโลหรือแม้กระทั่ง1กิโลเมตรอะค่ะมันก็เหมาะสำหรับที่จะทำที่พักอาศัยเพื่อจะรองรับผู้ปกครองที่อยู่ที่โรงเรียนเช่นเดียวกันหรือจะรองรับจำนวนของบุคลากรที่ไปทำงานที่นั่นอะไรต่างๆนะก็เหมาะสำหรับตรงนั้นนะคะทำให้ที่ดินแปลงนี้ที่เราสร้างขึ้นที่เราทำขึ้นมาแบ่งแปลงขึ้นมาค่ะจริงๆเราก็เจาะกลุ่มตลาดที่สำหรับจะทำบ้านหลังขนาดใหญ่เนาะเพราะว่าเนื้อที่ที่เราแบ่งตรงนี้ค่ะอยู่ที่ประมาณ200ตารางวาจริงๆเริ่มต้นอยู่ที่210นะคะซึ่งก็จะเป็นบ้านที่ขนาดใหญ่พอสมควรนะคะมีพื้นที่เยอะพอสมควรนะคะเรามองเป็นแบบนั้นแต่โอเคจากที่ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มอะค่ะอาจจะมีสภาวะ อยู่ในช่วงโควิดต่างๆเลยทำให้ณปัจจุบันนะคะก็แปลงนี้ที่นี่ก็ยังคงว่างอยู่ประมาณ6แปลงนะคะสำหรับใครสนใจที่จะ ซื้อมาแล้วก็เอามาทำเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็ปล่อยเช่า ตรงนี้ก็สามารถได้นะคะ เพราะว่าจากหน้าแปลงของเรานะคะ สามารถที่จะออกไปยังถนนข้างสนามบินได้สะดวก แล้วก็ไปที่หลังโรงเรียนสองภาษาได้สะดวกเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งมันเป็นทางเชื่อม ตรงนี้เป็นบริเวณที่อยู่ตรงกลางระหว่างถนนพลากับถนนข้างสนามบิน จากทั้งสองฝั่งอะค่ะมาตรงบริเวณจุดนี้ใช้เวลาแค่2นาที ขับรถแค่2นาทีมองดูค่ะว่ามันไม่ไกลเลย เพราะว่าแม้ว่ามันจะอยู่ในซอย แต่มันก็เป็นการเป็นเส้นทางที่สะดวกสบายนะคะทำให้บริเวณตรงนี้ค่ะก็จะเหมาะสำหรับทำที่พักอาศัยเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ผ่านมานะคะจะมีลูกค้าหลายๆรายแม้ว่ามีทั้งที่เป็นผู้ปกครอง แล้วก็ที่เป็นคนทำบ้านขายเข้ามาดูนะคะ แต่ส่วนหนึ่งก็คือว่าบางท่านนะคะอยากได้ขนาดเล็กอยู่ที่ 50 หรือไม่เกิน100หรือแค่ 80 ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเขามองว่าเขาเป็นครอบครัวเล็ก ถ้าเขามีพื้นที่กว้างอ่ะเขาก็จะดูแลไม่ทั่วถึง แต่ข้อจำกัดของเราในที่นี้ค่ะ เราทำขนาดเล็กไม่ได้ เราทำได้คือ 200 ขึ้นไปทำให้แบบว่า กำลังซื้อของกลุ่มบางกลุ่มอาจจะยังไม่พอนะคะ แต่เราก็มั่นใจค่ะว่าทำเลของเราไม่ได้ขี้เหร่ทำเลของเรามันเหมาะสำหรับทำที่พักอาศัย แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราใช้ไฮไลท์ในเรื่องของโรงเรียนนะคะ เพราะว่าในโรงเรียนนะคะจำนวนนักเรียนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้นเนาะ เพราะว่าโรงเรียนปัจจุบันนะคะแม้ว่าจำนวนนักเรียนเทียบแล้วสัดส่วนการเกิดของเด็กไม่ได้เยอะ แต่ว่าสัดส่วนความต้องการการเข้าไปเรียนในโรงเรียนนานาชาติหรือโรงเรียนสองภาษาจะมีจำนวนที่มากขึ้น เพราะ ประสิทธิภาพในการเรียนของเขาอาจจะ อีกแบบหนึ่งนะคะทำให้ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็อยากจะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียนสองภาษาหรือโรงเรียนนานาชาติทำให้บริเวณรอบข้างตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วราคาที่ดินน่ะ พุ่งสูงไปถึงบางแปลงนะคะ ก็อาจจะอยู่ไร่ละประมาณ 4.5 ล้านหรือ 5 ล้านไปแล้ว หรือบางรายเจ้าของบางรายที่เขาซื้อเอาไว้แล้วเขาไม่ได้รีบร้อนแล้วเขามีกำลังที่จะถือเก็บไว้อะค่ะเขาก็ตั้งราคาไปที่ประมาณ 5 ล้าน 5 ไปแล้วในเขตนี้นะคะ หรือถ้าเราไปเทียบกับพื้นที่อยู่ในสนามกอล์ฟอีเทิร์นสตาร์แน่นอนละบางทีมันเปรียบเทียบไม่ได้เนาะเพราะว่าในพื้นที่อีเทิร์นสตาร์เขามีสาธารณูปโภคที่พร้อม แล้วเขามีความการรักษาความปลอดภัยที่พร้อมทำให้ราคาในนั้นนะคะก็จะพุ่งสูงไปที่มากกว่า 6 มากกว่า 7 ล้านต่อ 1 ไร่ แต่ถ้าสมมุติเราไม่ได้ต้องการสาธารณูปโภคที่พร้อมมากขนาดนั้น เราไม่ได้ต้องการรปภ.ที่ต้องดูแลมากขนาดนั้น พื้นที่ด้านนอกก็ตอบโจทย์ในการที่เราจะทำที่พักอาศัยได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างตรงนี้เราตั้งไว้ที่ราคาตารางวาละ 9,000 หรือประมาณไร่หนึ่ง 3.6 ล้านเอง แปลงหนึ่งก็อยู่ 2 ล้านต้นๆนะคะ ก็เหมาะสำหรับที่จะทำบ้านเดี่ยวที่มีสระว่ายน้ำที่มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างดีนะคะ ในนี้ประจวบเหมาะกับ สาธารณูปโภคพื้นฐานเช่นน้ำประปาไฟฟ้าแล้วก็ถนนหน้าแปลงเราก็มีให้8 เมตรซึ่งมันเพียงพอสำหรับการทำบ้านนะคะเพียงพอสำหรับที่อยู่อาศัยนะคะนี่ก็เราก็เลย วันนี้พอได้เห็นข่าวในเรื่องของที่พักอาศัยรอบโรงเรียนนานาชาติเนี่ยเป็นกำลังเป็นที่สนใจเราก็เลยเอาประเด็นนี้มาโชว์มาชูโรงว่าที่ดินของเรานะมันอยู่ใกล้โรงเรียนมากเดินทางแค่2 นาทีก็ถึงแล้วก็ราคาไม่ได้แพงเลยนะคะราคาเนี่ยต่ำถือว่าราคาต่ำกว่าตลาดด้วยซ้ำเพียงแต่ขนาดของแปลงเนี่ยมันอาจจะใหญ่เกินกว่ากำลังของหลายๆท่านนะคะแต่เชื่อเถอะค่ะถ้าเรามีเพื่อน 2-3 รายมาซื้อด้วยกันแล้วค่อยทยอยแบ่งกันเพราะว่ามันมีบางแปลงอย่างแปลงที่2กับแปลงที่5หมายเลขแปลงของเรานะคะเนื้อที่อยู่ที่210แต่ได้ถนน2ด้านพอได้ถนน2ด้านเนี่ยเวลาที่จะแบ่งครึ่งกันนะคะมันจะแบ่งง่ายเลยไม่จำเป็นต้องมาเสียถนนภายในด้วยสามารถจะหันซ้ายหรือหันด้านหน้าก็สามารถทำได้นะคะก็ลองดูนะคะว่าใครที่สนใจในเรื่องของที่ดินใกล้โรงเรียนหรือใครอยากจะซื้อที่ดินเก็บเอาไว้เก็งกำไรในอีกปี2ปีข้างหน้าเพื่อที่จำนวนผู้คนจำนวนความต้องการในบริเวณแถวนี้มันมากขึ้นแปลงตรงนี้ก็สามารถปล่อยขายทำกำไรให้เราได้อีกเช่นเดียวกันนะคะก็ลองดูค่ะทำเลตรงนี้ ในบริเวณตรงนี้นะคะ ถนนของถนนภายในโครงการนะคะเราทำเชื่อมเข้าไปยังพื้นที่ในสนามกอล์ฟอีเทิร์นสตาร์ด้วยเช่นเดียวกันเพียงแต่ปัจจุบันนะคะยังไม่มีบ้านสองข้างทางเนาะถนนมันก็เลยถูกปิดมันก็จะมีหญ้ามีต้นไม้ขึ้นมาปิดบังขึ้นมาบดบังแต่ว่าอนาคตนะคะเมื่อ บ้านพักอาศัย ในสนามกอล์ฟนะคะขยายขึ้นซึ่งก็มีโครงการที่จะขยายในเร็วๆนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่แล้วก็เป็นพื้นที่ในเป้าหมายที่เขาจะขยายมา ถนนตรงนี้ก็จะถูกเชื่อมเข้าไปในสนามกอล์ฟเช่นเดียวกันค่ะเราไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้อดีนะคะแต่เราเพียงจะบอกว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในทางเลือกในการสัญจรไปมาของใครก็แล้วแต่ที่ซื้อที่ดินแปลงนี้ค่ะก็เราจะไม่ได้รู้สึกว่าเราเข้ามาในซอยแล้วซอยตันเพราะซอยที่เรามีถนนที่เรามีเราตัดเชื่อมไว้สำหรับสามารถเข้าผ่านเข้าไปยังในสนามกอล์ฟเรียบร้อยแล้วนี่คือสิ่งที่เรามองข้ามช็อตไปเลยแล้วก็มองข้ามไปถึงอนาคตในการที่เวลาที่มีจำนวนผู้คนมากมายเกิดขึ้นหรือมีเพื่อนบ้านมากขึ้นเราก็สามารถเข้าออกได้หลายทางสามารถที่จะมาที่แปลงของเราได้หลายทางเช่นเดียวกันค่ะอันนี้คือเรามองวางแผนไปถึงระยะยาวเลยนะคะก็นี่แหละค่ะเป็นพื้นที่ที่เราทำ แปลงนี้นะคะถ้าใครเข้ามาก็ถ้าใครมาจากทาง หน้าโรงเรียนสองภาษาใช่ไหมคะก็ขับเข้ามาขับมาตามถนนหน้าโรงเรียนได้เลยนะคะแล้วก็ ด้านข้างโรงเรียนก็จะมีถนนที่เขียนว่า one way เราสามารถผ่านมาได้เลยนะคะ จะเป็น one way เฉพาะช่วงที่รับส่งบุตรหลานในช่วงแบบก่อน8โมงหรือก่อน4โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะเป็นช่วงรับบุตรหลานเนาะเขาก็จะเปิดช่องทางให้ one way เราในฐานะที่เราไม่ได้เป็นมารับบุตรหลานเขาก็จะมีช่องขวาให้เราวิ่งได้สบายเลยค่ะ เราก็ขับมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอ JB Apartment อยู่ขวามือ เราก็ขับ ผ่านหน้า JB มาเลยค่ะ ให้ JB อยู่ขวามือเรานะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็พอขับมาอีกสัก2นาทีแล้วมองเข้ามาค่ะ ก็จะเห็นรั้วคาวบอยแบบนี้ นั่นก็คือแปลงของเราเลย ใครมองเข้ามาแล้วก็สามารถมองตามรั้วได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละแปลงเนี่ยเราล้อมรั้วเอาไว้ให้เป็นขนาดแต่ละแปลง เป็นรูปแปลงแต่ละแปลงที่เราทำไว้ให้ แล้วก็โฉนดเราแบ่งเรียบร้อยแล้ว เป็นโฉนดที่พร้อมโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ละแปลงก็จะมีขนาดที่ไม่เท่ากันเนาะ เพราะว่าเราก็พยายามจัดสรรให้มันลงตัวตามเนื้อที่รวมทั้งหมดนะคะเลยทำให้ขนาดแปลงมันอาจจะไม่เท่ากัน แล้วก็รูปแปลงเนี่ยก็จะมีรูปแปลงที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมซะทั้งหมดเนาะ จะมีสี่เหลี่ยมสวยงามอยู่ประมาณ2แปลง ที่เหลือก็จะเป็นอาจจะเป็นสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนบ้างนะคะ ขึ้นกับรูปแปลงเดิม เราก็พยายามจัดสรรให้เหมาะสมที่สุด แต่ทุกแปลงก็จะมีถนนผ่านหน้าแปลงอยู่ที่ 8 เมตรนะคะแล้วมีความกว้างของหน้าแปลงไม่ต่ำกว่า 10 เมตรนะคะ เพื่อความสะดวกเวลาที่แต่ละท่านทำสิ่งปลูกสร้างภายในจะจัดสรรประตูเข้าแบบไหน เราก็มองเผื่อแล้วนะคะ ให้ด้านหน้าแปลงอ่ะมีความกว้างของด้านหน้าอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 10 เมตรเนาะเพื่อให้สะดวกในการทำถนนทางเข้าบ้านนี่แหละค่ะก็คือเป็นสิ่งที่เราทำให้นะคะ ในทำเลตรงนี้แล้วก็ในพื้นที่บริเวณนี้ ใครสนใจที่ดินตรงนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูทำเลก็ยินดีเลยค่ะ สามารถเข้ามาได้เลยตลอดเวลา เราไม่ได้ มีป้อมยาม เราไม่ได้มีรั้วเอาไว้ข้างหน้านะคะ สามารถเข้ามาได้ตลอดนะคะก็ยินดีรับฟังข้อเสนอค่ะ สนใจแปลงไหนก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ แปลงนี้ถ้าใครแบบว่ามีบ้านอยู่แล้ว อยากจะทำบ้านเช่าก็ลองดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเหมาะสำหรับทำบ้านเดี่ยวให้เช่าเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าในตามข่าวแล้วอ่ะปัจจุบันเนาะ บ้านเช่าก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ราคาบ้านมากขึ้น ภาษีเสียมากขึ้น ทำให้แบบ จำนวนคนที่แบบ มีกำลังในการซื้อบ้านบางทีก็อาจจะน้อยน้อยลงนะคะ หรือจำนวนมีเท่าเดิมแหละ แต่ความสามารถในการซื้ออาจจะมีไม่เท่าเดิมนะคะทำให้บ้านเช่าอ่ะเริ่มเป็นที่นิยมแล้วก็เริ่มเป็นที่ต้องการนะคะ ถ้าเรทราคาเช่าก็ขึ้นอยู่กับทำเลขึ้นอยู่กับขนาดบ้านขึ้นอยู่กับ อุปกรณ์เสริมที่มีในบ้านให้นะคะ แต่ว่าเราก็มั่นใจค่ะว่าถ้าใครมีกำลังนะคะ ซื้อบ้านเอาไว้ให้ปล่อยเช่านะคะ ไม่เสียหลายค่ะ ยังไงบ้านก็ไม่โทรมมีคนดูแลให้ แล้วก็สามารถได้เงินค่าเช่าได้ทุกเดือนนะคะ มาแบ่งเบาภาระจากที่เราต้องผ่อนเองนะคะ ลองดูค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุนที่ดินนะคะ ก็หวังว่าวันนี้ที่เราเอามาคุยกันนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นแนวทางให้หลาย ๆ ท่านที่กำลังจะมองหาการลงทุนที่ดินเอาไว้นะคะ เผื่อจะเป็นแนวทางหรือเป็นทางเลือกเนาะไว้แบบกำลังตัดสินใจอยู่อย่างเงี้ยค่ะ พอมาฟังเรื่องนี้แล้วอาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็พอมาฟังเรื่องนี้ก็จะมีไอเดียที่มากขึ้นนะคะ ลองเอาไอเดียที่เราเล่าให้ฟังอะค่ะไปคิดต่อยอดดูอีกทีนึงท่านอาจจะมีประสบการณ์ที่มากกว่า แล้วก็ต่อยอดได้ดีกว่านะคะ ลองดู ถ้าใครสนใจตรงนี้ แล้วก็มองศักยภาพของพื้นที่บริเวณนี้ได้เหมือนเรามองก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ หรือถ้าแบบว่าท่านไหนที่มีความต้องการอยากได้ที่ดินแปลงที่ดินเปล่าที่มีขนาดเล็กกว่านี้ เรามีทั้ง 65 ตารางวา มี 50 ตารางวา ไว้ให้เลือกนะคะ หรือถ้าอยากได้มากกว่านี้ 3 ไร่ 5 ไร่ เราก็มีให้เช่นเดียวกันค่ะ ลองดูนะคะ สนใจก็ติดต่อเรามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันในหัวข้อถัดไปแล้วก็ในวันถัดๆไปนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เผื่อมีเรื่องไหนที่เราพูดขาดตกบกพร่องไปก็แนะนำได้นะคะ หรือมีเรื่องไหนที่อยากจะแนะนำหรืออยากจะเพิ่มเติมก็ยินดีเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ